ชัยภูมิเมื่อวานนี้วันพระบ่ค่ะพ่อ
หลังวันพระ หลังวันพระ
เป็นหมอธรรมหมอจ้ำบ่จ้า
เป็นผู้หมอธรรมหาเอาเลขแหละครับ เลยตรงเลย
โอ้ แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ทันเคยเห็นพ่อเนาะ
เออ ก็เคยบอกอยู่เทื่อหนึ่งเด้ ตอนไปบอกว่า ว่ามันออก 45 เนี่ย
จ้า มื้อนั้นพ่อไปเอาอยู่หม่องใด
ไอ้มื้อนั้นเอาอยู่กกขาม
เอากก
ตะเวนออกเนี่ย กกขามตะเวนออกบ้านเนี่ย หม่องว่าผีดึงแอวพ่อนั่นน่ะ
โอ้ ผีดึงแอวอันท่านรองนั่นบ่
แม่น ท่านรองนั่นล่ะ บัดหลังนั้นมาผมไปเอา มันได้หยังวะ 48 มันบ่ออก มันออก บัดเห็นอยู่อันต้นหลงด้วยบักพร้าวนั่นน่ะ มันเป็น 52 เขาว่า 152 ก็บอกหมู่อยู่ดอก ทางบ่พากันซื้อ
มันก็ออก 52 ว่าแม่นบ่พ่อ
แม่น วันนั้นมาออก 52
พ่อเป็นคนชัยภูมิเลยบ่ค่ะ หรือว่าคนทางไหน
บ่ ผมอยู่บ้านไผ่พี้ล่ะ
อ๋อ แม่นหมอจ้ำที่ว่าอันที่ว่าเอาอยู่ในบ้านนั่น ที่ว่า 045 มื้อนั่นนะ
แม่น
มื้อเที่ยวสุดท้ายที่หนูไปเอานั่น
แม่น
อ๋อ จำได้แล้ว อันแต่ว่าอันมื้อนั้น 859 เนาะ หนูไปขอแล้วมันออก มันเพิ่งออกเบิ่งงวดก่อนนี่ มันออกย้อนหลัง
ผมก็ได้คือกันมื้อนั้น 859
เออ
บอกนั่นล่ะ
โอ้ ได้สามตัว ได้สามตัวก็คือหมานแท้ บ่หันนี่เอาจังใด จุดธูปคือเก่าบ่ค่ะ หรือว่านั่งเอา
นั่งสวดเอา ไอ้ทำคู่ลอดผ้าล่ะ
ลอดผ้าแบบใดค่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก
บ่ บ่เคยเห็นแหม
ผ้าขาว เฮาก็ตัดเป็นผืนเป็นผืน ส่ำสมุดเฮาล่ะ 30 เซนครับ คูณ 30 เซนนั่นล่ะ แล้วก็เขียนเลขใส่ไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่ยัดเข้าในผ้าพันไว้ มันออกมายามมาสวด ตัวนี้มันสิออกมา
โอ้ มันสิออกจากผ้าบ่พ่อ มันสิคล้ายๆออกจากกระดาษทิชชู่บ่ค่ะ
แม่น ออกมา เฮาพันไว้จั่งซั้น มันก็พันออกมา มันก็ออกมาอยู่ข้างนอกนั่นแหละ แต่กี้กับแต่ก่อน เขาอยู่แต่กี้ก็ได้เลย
เวลาไปอันชัยภูมิจั่งซี้ พ่อไปผู้เดียวบ่คะ
บ่ ไปกับหลาน หลานชาย เติมน้ำมันรถให้เขาไป
บัดนี้เพิ่นเคยไปบ่พ่อ เพิ่นฮู้จัก เพิ่นฮู้จักเจ้าของนาบ่
บ่แล้ว ผมมันแล้วไปเองล่ะ
อ้าว จั่งว่าคือไปถืกจั่งเนี่ย
เบิ่งในคลิปแล้วก็ไปเองแล้วล่ะเพราะว่า
<laughs>
มันเคยผ่านไปผ่านมาก็เลยรู้จัก
อ๋อเคยผ่านเส้นนั้นบ่อย
ครับ
แสดงว่าไปตะเวนเอาเลขจนว่าวินแม่นบ่นี่
ทั่วภาคอีสานเฮาหั่นล่ะ
โอ้ยคือบ่มาเอาอยู่ลานถ้ำเบิกทรัพย์แน่บัดนี้
บ่มีคนพาไป
เออ
ไม่อยากน้ำมันรถนี่ล่ะ
คันมีค่าน้ำมันนี่คือมาได้แม่นบ่พ่อ
เออ ไปได้ ไปได้
จักบาทละค่าน้ำมันมาเด้
ครับ บัดนี้ค่าน้ำมันไป ไปได้ บ่ได้เรียกร้องเอาหยังดอก
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีค่าน้ำมันให้ก็แต่งของแต่งค่ายให้ก็แล้วเท่านั้น
คืออันค่าค่ายนี่มี เฮาต้องใส่บ่พ่อ
มีเงิน 312 บาทแค่นั้นล่ะ
ค่ะ บัดนี้พ่อไปชัยภูมิจังซี่นะ อัน ไปเอายามกลางคืนยามกลางเว็นค่ะพ่อ
เอาได้เบิดทุกเวลา บ่เลือก
บ่ได้เลือกเวลา
เอาได้เบิด
เอาได้เบิดทุกเวลา กลางเว็นก็ได้แม่นบ่ แม่นแม่นบ่
ได้เบิด บ่เลือกเวลา
ติ เพิ่นว่าเอาแต่กลางคืน หนูไปมันละมืดหลาย มันเป็นตาย้าน
กลางคืนทางดีครับ แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยได้เอาหรอก กลางคืนมันไกล ทางมันไกล
แม่น ทั่วสิออกมาก็ดึกแฮงเนาะ แล้วก็เปลี่ยวพร้อม
มื้อนั้นก็ไปเอาอยู่ผาดัก ไอ้ผาดัก ไอ้นั่นน่ะ ผาดักภูตากเสีย ถ้ำเครื่องดินนั่นล่ะ ไปเอา ไปนอนอยู่หั่นคืนหนึ่ง
โอ้ นอนในถ้ำบ่ค่ะ
นอนในถ้ำผาดัก
บาดนี้พ่อไปชัยภูมิไปเอากลางเว็นบ่รอบนี้
เอากลางเว็น
กลางเว็นสุดรอบเลยบ่ค่ะ
ทุกรอบนั่นล่ะ
โอ้
ยาม 6 โมงแลง 5 โมงแลงนี่ล่ะ ไปเอา
โอ้ มันสิแม่น กลางเว็นก็แม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ ภูมิไหนเพิ่นดี เพิ่นอันนี้ถือกับเฮา ถือกับตากับเฮา อยู่กับเฮาเว้าดอก
ค่ะ
เฮา ถ้าว่าคันยามไปเอา จะไปเว้าไปบนบานศาลกล่าว เอานั่นเอานี่มาให้ นั่งอยู่ซื่อ บ่ต้องเว้าหยัง บ่ต้องไปเว้าเรื่องของนั่น
จ้า
ลูกหลานถืกแล้วก็สิคิดฮอดปู่ฮอดย่าดอก ก็ว่าไปซั่นซะ
อ๋อ ถืกแล้วไปแก้โลดเนาะ เฮาบ่ต้องบน
แม่น เฮาบ่ต้องไปบน ไปบนจั่งซั้นมันบ่ดีตั๊ว แต่จะฟ้าวไปเลี้ยง คันเฮาขอว่าห้างวดก็ห้างวดจั่งซี้เลย จะบ่เลี้ยงเทื่อเดียว
เลี้ยงเทื่อเดียวจบ
จบ บ่ต้องไปเว้าหลายเทื่อ
อ๋อ
ไปนำกันจั่งซี้ ลางคนก็ไปว่า เดี๋ยวสิเอาหมอลำสิ่งหมอลำนั่นมาให้เว้าคุยไป
แม่น แม่น เว้าคนละอย่างบัดนี้
มันคนละอย่างไป มันเป็นจริงไปบ่ได้ กับยามไปเอาแล้ว เราจะว่าเอาเงินกระสอบใส่เงินนั่นจั่งซี้ อย่าไปคุย
เอ ยามแก้มันยากเนาะ หาเกิดบ่มีผู้จ้าง หรือว่าเขาถืกหน่อยก็สิยากเฮาอีกเนาะค่ะคุณพ่อ
แม่น ก็ยากเฮาล่ะ ถืกหน่อยไปว่าซั่น ต้องบอกกันก่อน ก่อนสิไปหั่น เข้าไปนี่ปั๊บ ห้ามบนกับบานศาลเก่านั่นนั่นนี่เด้อ ซั่น อยู่ซื่อซั่นเนาะ เห็นหยังก็อย่าท้วง นี่เสยไปโลด
ค่ะ
มีหม่องลงบ่กันทั้งบ้าน
เดี๋ยวดูกัน มันมีอยู่หั่น บ่ทันได้ติดต่อ มันเป็นเมืองเก่าเด้
เอาสักหม่องเด็ดๆ นั่นแหละ
เออ มันเป็นเมืองเก่า อันอยู่ในป่าก็อยู่อันก่อนเข้าเมืองอยู่ดอก แต่ว่ารู้จักเจ้าของเพิ่น เป็นสถูปเก่า เจดีย์เก่า แบบจั่งใดเขาเอิ้นอีหยัง สถูปบ่เฮ้อ สมัยโบราณนั่น
สมัยก่อนเขาเคยถูก 18 งวด
สถูป
เออ เขาเคยถืก 18 งวดได้พ่อ หม่องนี้นั่น
แต่เขาเสีย
เขาเอิ้นธาตุ ธาตุเก่า ธาตุหยัง สถูปนั่นล่ะ
จ้า ธาตุเก่าแหม เป็นสถูปเก่า ธาตุเก่าแหม แต่ว่าที่ของอันเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะ
เพื่อนกัน
เป็นหมู่กัน เพิ่นก็พาไปอยู่สินะ
ไปเบิดเลยแถวนั้น แถวอำเภอหนองแสง อำเภอหนองแสง ถ้ำคอมมิวนิสต์ ถ้ำหยังมันไปเบิดเหรอ
เออ แต่ว่าหันบ่คันได้เข้าไปจักเทื่ออยู่โดนล่ะ หลายปีล่ะ บ่ได้เข้าไป ว่าสิไปเบิ่งลาดเลาไว้ก่อนบ่ซั่นเด้
แม่ตะเคียนร้อยเอ็ดก็เบิ่งนำอยู่ เบิ่งอยู่ว่า
โอ้ย จับคู่บ่อันเป็นแม่พ่อเอ้ย อันเข้าสามโตสองโต หันบ่เอาว่ามันหลายโตว่าซั่น บ่มีเงินซื้อว่าซั่น
เห็นอยู่ เห็น 70 70 ก็ยายังเอา 6 กับ 9 ใส่ตัวแล้ว
เออ มันมี 62 แล้วก็มี 1 อยู่ทางนอก บัดนี้ก็ 07 อยู่ทางใต้เนาะ คันแม่นจับ 621 607 น่ะ สามโตจังว่า ที่เด็ดอยู่นี่ บ่ถือว่ามันหลายโต ว่าสิเบิดเงินหลายว่าซั่น แทนที่สิถืกสามโตแหม จะแม่นดวงคัก
นั่นล่ะ คือ 906 นั่นล่ะ
โอ้ย ยังว่า มีตำนี่เนาะ อันสิมีโค้งสุดท้ายบ่คะคุณพ่อ
เออ มีอยู่ อันไหน อันนี้นะ
เลขเฮานี่ ชัยภูมินี่
เอาเลย เอาอย่างเดียว
บ่ เฮาสิมีฝันบ่บัดนี้
มื้อคืนนี่มาฝันว่านี่ไปทำงาน ไปทาสีตึก 15 ชั้นไปแล้วเขาว่า
เอ้า
ลองเสี่ยงเบิ่งก็เลยฝันว่า เอ้า โธ่ ในของใหญ่ของโต แต่ว่าเลขคือพวกเขาอยู่ตลอด ฝันว่าได้ตึก 15 ชั้น